มีคนถามผมหลายคนว่าอายุจะ40แล้วทำไมยังหน้าเด็กหน้าใสอยู่ คือก่อนนี้ผมเป็นคนมีฝ้ามีกระอยู่นะ แต่ว่า พอรู้จักเซรั่มตัวนี้ของ INGFA ก็รู้สึกว่าใช้แล้วมันไม่แพ้รู้สึกว่าผิวหน้ามันดีขึ้น มันจะไม่มีกลิ่นนะครับ จะมี เนี่ยไม่มีกลิ่นไม่มีสาร เคมีอะไร ใช้แล้ว หน้ามันชุ่มชื้นดีเนี่ยผมไม่แพ้เลยเดี๋ยวซูมใกล้ๆมันไม่เหมือนครีมแบรนด์อื่นผมของแพงๆผมก็ลองหลายแบรนด์ละแต่ว่าผมชอบตัวเนี้ย เนี่ยไม่มี รอยกระริ้วรอยอะไรไม่มีครับ เพราะปกติผมทำงานตากแดดไม่ได้ทำงานออฟฟิศอะไร อยากให้ลองใช้กันดูนะครับ เผื่อจะชอบเหมือนผม มีคนถามผมหลายคนว่าอายุจะ40แล้วทำไมยังหน้าเด็กหน้าใสอยู่ คือก่อนนี้ผมเป็นคนมีฝ้ามีกระอยู่นะ แต่ว่า พอรู้จักเซรั่มตัวนี้ของ INGFA ก็รู้สึกว่าใช้แล้วมันไม่แพ้รู้สึกว่าผิวหน้ามันดีขึ้น มันจะไม่มีกลิ่นนะครับ จะมี เนี่ยไม่มีกลิ่นไม่มีสาร เคมีอะไร ใช้แล้ว หน้ามันชุ่มชื้นดีเนี่ยผมไม่แพ้เลยเดี๋ยวซูมใกล้ๆมันไม่เหมือนครีมแบรนด์อื่นผมของแพงๆผมก็ลองหลายแบรนด์ละแต่ว่าผมชอบตัวเนี้ย เนี่ยไม่มี รอยกระริ้วรอยอะไรไม่มีครับ เพราะปกติผมทำงานตากแดดไม่ได้ทำงานออฟฟิศอะไร อยากให้ลองใช้กันดูนะครับ เผื่อจะชอบเหมือนผม